โดยที่ทางเทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับก็พร้อมรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมราชการของนายกรัฐมนตรี พร้อมที่จะนำเสนอเรื่องของท้องถิ่นดิจิทัลนะครับเมืองอัจฉริยะต้นแบบครับ นายธนวัฒน์ยอดใจนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าเทศบาลเมืองแม่เหียะมีความพร้อมต้อนรับการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยจะนำเสนอการดำเนินงานของเทศบาลเมืองแม่เหียะตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศสู่ไทยแลนด์ 4.0 และยุทธศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ในการเข้าสู่เมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City โดยในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เทศบาลเมืองแม่เหียะได้พัฒนาระบบดิจิทัลนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทั้งศูนย์บริการ Excellence Service Center ที่รับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนแบบออนไลน์ และเชื่อมโยงข้อมูล 92 ชั้นข้อมูลเข้ากับหน่วยงานอื่นๆ การอนุมัติใบอนุญาตออนไลน์และระบบ GIS Data Center ที่จะนำมาพัฒนาฐานข้อมูลประชาชนในพื้นที่ครับ ไปฟังเสียงท่านนายกกันครับ
ด้วยความอัจฉริ
ก็จะสามารถที่จะต้องดูแลเขาได้ ดังนั้นเทศบาลเมืองเหียเราได้ดำเนินงานพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมา โดยทีม Smart City ของเราเอง เราทำเขียนแพลตฟอร์มเรื่องของศูนย์ One Stop Service ในเรื่องของการร้องทุกข์ทั้งหมดนะครับที่จะเป็นปัญหาเรื่องการซ่อมไฟฟ้าซ่อมฝารางดูแลขยะ ดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาในระบบหมด และเป็นระบบ real time ที่พี่น้องประชาชนนะครับทิ้งอีเมลไว้ก็สามารถนะครับไปถึงเขาได้ และประชาชนสามารถที่จะเข้ามาในระบบและตรวจสอบว่าไอ้เรื่องที่เขาร้องทุกข์ไปถึงไหนอย่างไรนะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะคะ